จ้า สวัสดีค่ะ หมอน้องกุศกรนะคะ วันนี้ก็จะมาเนาะมาสาธิตนะคะ มาสาธิตการ บำบัด การแก้อาการปวดหลังเล้าลงสะโพกชาลงขานะคะ คนไข้เป็นมานานยังคะ
เป็นเกือบ10 ปี
เป็นเกือบ10 ปีเนาะแต่ว่า คือใช่ร่างกายเยอะเนาะทำงานหนัก ทำงานอยู่ต่างประเทศมาตลอดนะคะ มาก็เลย ต้องมาฟื้นฟูเนาะฟื้นฟูสุขภาพนะคะ แต่ก่อนที่เราจะ บำบัดก่อนที่เราจะแก้อาการนะคะ เราต้อง กล่อมป่วยท้องเพราะว่าอาการเหล่านี้จุดที่แก้มันอยู่ที่ท้องนะคะ การนวดบำบัดเนี่ย 65-70% เราบำบัดอยู่ที่ท้องค่ะ อันนี้เราจะเริ่มโดยการ กดท้องนะคะ เปิดเส้นซิปก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกดเนี่ยเราต้องกลมท้องนะคะ ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องมันนิ่มก่อน เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่กลมเนี่ย กดลงไปเนี่ยคนไข้จะเจ็บนะคะ คือ กลมท้องนะคะ วน รอบสะดือวนตามเข็มนาฬิกานะคะ ก็เริ่มจากหนักไปหาเบาเนาะ
เอาเบิร์ด
แค่นี้เจ็บไหม
ยังไม่เจ็บ ถ้ากลัวอยากกลัวกลับมาเจ็บ
โดยธรรมชาตินะคะของร่างกายใช้งานด้านขวามากกว่าด้านซ้าย ด้านซ้ายจะตึงกว่านะคะ ก็ประมาณ 3-5 รอบนะคะ หรืออยู่ที่สัมผัส ทำถึงมากนะคะ ก็หลายรอบกว่านั้นได้นะคะ จ้านี่เราก็จะมาเริ่มเปิดเส้นซิปกันแหละนะคะ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ร่างกายสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นการวัดอัตราการวัดของการนวดน่ะ คือจะต้องเอาร่างกายของคนไข้นะคะ เอาจุดของคนไข้คือ วัดนิ้วนะคะ เนี่ยวัดนิ้วกลางเนี่ยค่ะเนี่ย วัดนิ้วกลางอย่างนี้เนาะแล้วเอานิ้วเรามาวัดแล้วก็เทียบกับคนดักไข่ดูเนี่ยของคนไข้เนี่ยเขายาวของเรานิดนึงจ้ะ แล้วก็มาวัดนะคะ เปิดเส้นซิปนะคะ เริ่มเส้นแรกเส้นด้านซ้ายนะคะ อีทานะคะ ห่างจากสะดือมาประมาณ1 นิ้ว แล้วที่นี่นิ้วของคนไข้มันยาวกว่านิ้วเราแล้วก็ วางห่างมานิดนึงนะคะทำมือเสมอเสมอแบบนี้นะคะทำนิ้วแบบนี้นะคะ กดลงตรงๆนะคะ ผู้ไข้ก็หายใจตามสบายนะคะ กดลงตรงๆนะคะ
เด็ดต่อเด็ด
แล้วก็ส่งลงล่างนะคะ ค่อยๆส่งลงล่างค่อยๆเคลื่อนมือเคลื่อนพลังไปช้าๆนะคะ สังเกตด้วยนะคะมือต้องฟังได้สังเกต อาการของคนไข้สังเกตว่า ถ้าเขาเจ็บนะคะเขาจะกั้นหายใจอัตโนมัติท้องเขาจะเกร็งนะคะ จุดนี้เป็นจุดอีทานะคะเส้นเลือดใหญ่เนาะห่างจากสะดือเยื้องซ้ายออกมา1 นิ้วนะคะ ทางเดินของมันมันจะเดินลงไปข้างล่าง
หลังสักครู่
อันนี้ลงไปข้างหลังแล้วลงไปสะโพกเลยใช่ไหมคะจ้ะ เนี่ยคนไข้เขาจะ บอกเราได้นะคะ คือมันเป็นการเคลื่อนพลังไปช้าๆนะคะเนาะ อันนี้มันจะลงไปสะโพกนะคะลงไปขาด้านใน นะคะ ก็กดลงไปแล้วก็นับในใจประมาณ35 วินาทีนะคะ พอไปถึงขาด้านในเนี่ยมันจะพอถึงหัวเข่าเนาะใต้ข้อพับมันจะวกกลับขึ้นมานะคะทางเดินของเส้นเลือดเส้นนี้นะคะ วกกลับขึ้นมา เราก็ เคลื่อนมือเราค่ะ เคลื่อนปลายนิ้วมือเรา ส่ง ให้เส้นเลือดมันขึ้นไป เลี้ยงอวัยวะข้างบนนะคะคือมันจะวิ่งตามแนวกระดูกสันหลัง มันก็จะผ่านหน้าอกเนาะผ่าน ขึ้นหน้าอกยังคะ
ขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นนะคะคือต้องถามคนไข้นะคะคนไข้เขาจะตอบเราได้ดีที่สุดนะคะว่ามันวิ่งหรือยังมันไปถึงไหนหรือยังนะคะ เส้นนี้นะคะ ทางเดินของมันเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่จมูกด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอาการคัดจมูกหรือเป็นหวัดเป็นไหลแล้วเราก็เส้นนี้ได้ แต่ก็ต้องศึกษานะคะมันจะมีเทคนิคเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปทำมันไม่ได้ร่างกายมนุษย์ไม่ใช่ของเล่นนะคะ30 วิเหมือนกันนะคะลง30 ถึง 35 วิ ส่งขึ้นก็เหมือนกันนะคะ พอเราจะปล่อยเราก็สะบัดปลายนิ้วนิดนึงนะคะเนี่ยมันฝาสะบัดหาง โอเคค่ะ อันนี้เส้นแรกนะคะ เส้นที่สองนะคะ ก็วัดจากสะดือเยื่องขวามาประมาณ2 นิ้ว ทำมือเหมือนกันนะคะเนี่ยทำมือลักษณะนี้นะคะ กดลงตรงๆก่อนค่ะค่อยๆเคลื่อนพลังไปช้าๆนะคะ อันนี้เป็นเส้นสหัสรังสีนะคะ ทางเดินของเส้นนี้นะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่สะดืออย่างซ้ายมา2 นิ้ว ทางเดินเรียบเคียงกันไปกับเส้นที่ทานะคะ ก็จะส่งลงล่างก่อนนะคะ คนไข้หายใจตามสบายนะคะ ไม่เก่งก็พอเนาะ ใช่ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นการเปิดเส้นเลือดใหญ่นะคะเส้นประธาน10เนาะ ลงล่างประมาณ35 วินะคะ แล้วก็ เคลื่อนมาส่งขึ้นบนค่ะ คนไข้บางทีมันตึงเนาะ จะเจ็บก็มีมันจะนิดๆนะคะเนาะมันจะเสียดนิดๆคือเราไม่ต้องถามเขาก็ได้ค่ะเนี่ยเราดูจังหวะลมหายใจเขานะคะ คือลมหายใจเขายังปกตินะคะ ยังไม่ได้สะดุดหรือยังไม่ได้เก่งกล้ามเนื้อหน้าท้องแต่อย่างใดแสดงว่าเขายังไหวเนาะ เจ็บไม่เยอะนะคะ จุดนี้นะคะทางเดินเรียบเคียงไปก็จุดเส้นแรก จะห่างออกมานิดนึง จุดสิ้นสุดของมันน่ะมันจะไปสิ้นสุดที่ตาซ้ายนะคะ35 วิแล้วก็ค่อยๆปล่อยนะคะ จุดที่3นะคะจากสะดือเอียงซ้ายออกมาประมาณ3 นิ้วนะคะ3 นิ้วอยู่แล้วขอบๆเลยนะคะ ก็ลงตรงๆนะคะ อันนี้เป็นเส้นจันทภูสังนะคะ จุดนี้ก็ลงตรงๆแล้วก็ส่งขึ้นบนนะคะเพราะว่าจุดนี้จะวิ่งขึ้นบนอย่างเดียวค่ะเส้นเลือดเส้นนี้เนาะ จะวิ่งขึ้นบนผ่านไปทางแนวชายโครงนะคะ ชายโครงยังหนุ อันนี้คือ ไม่ได้สร้างภาพหรืออะไรนะคะเพราะคนไข้ เพิ่งมาจากทำงานจากต่างประเทศเราต้องการฟื้นฟูสุขภาพตัวเองแล้วก็มีอาการปวดหลังร้าวลงสะโพกชาลงขานะคะ สังเกตดูหน้าคนไข้นะคะเวลาที่เรากดไปนะเราดูจังหวะลมหายใจเขาด้วยแล้วก็ดูหน้าเขาด้วย คือถ้าหางคิ้วเขาขมวดหรือหน้าเขาย่นๆแสดงว่าเขาเจ็บนะคะคือเขาจะกั้นหายใจเขาจะต้าน การต้านไม่มีประโยชน์ค่ะไม่ได้อะไรเนาะ ต่อไปก็เป็น สุมนานะคะ จากสะดือ เหนือสะดือขึ้นมาข้างบนเนี่ย2 นิ้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำมือเสมอเสมอเรากดลงไปนะคะ ค่อยๆเคลื่อนพลังไปช้าๆนะคะ คือ ความเป็นเอกลักษณ์ ส่วนตัวของเราของศาสตร์นวดท้องของย่าโมโคราชนะ มันเป็นการนวดด้วยการใช้พลังมาจากข้างในค่ะมันเป็นการเคลื่อนพลังลงช้าๆนะคะ อันนี้ส่งขึ้นบนนะคะ ทางเดินของเส้นเลือดนี่มันจะวิ่งตรงนะคะ ผ่านหน้าอก ถึงหน้าอก ถึงหน้าอกเราก็จะไปหลอดลม ไปหลอดลมนะคะแล้วก็ จุดนี้จะไปสิ้นสุดที่โคนลิ้น คนที่เป็นพูดไม่ชัดลิ้นกระด้างข้างแข็ง คือเราต้องเปิดเลือด บำบัดที่เส้นนี้นะคะ ถึงลำคอยังคะ
ที่พอ
35 วิแล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วเส้นนี้สำคัญค่ะจริงๆก็สำคัญทุกเส้นนะคะแต่เส้นนี้ก็สำคัญมาก คือกาลตะฮาลีเนี่ยเส้นนี้ตะวัดรัดร่างกายนะคะมันจะแตกออกเป็น4เส้นนะคะ เส้นแรก2เส้น2เส้น2เส้นคู่แรกเนี่ย มันจะส่งลงทางล่างนะคะ อันนี้ก็กดลงตรงๆนะคะแล้วเราก็ส่งลงทางล่างนะคะ
ไม่ได้อะไรเลย
สองเส้นนี้จะวิ่งลงล่างนะคะไปขาทั้งสองข้างเนาะ ลงล่าง
ครับลงทาง
ลงขาเลยนะคะ คือเทคนิคถ้าจะให้เลือดมันวิ่งเร็วนะคะ คือให้คนเข่าคนไข่เนี่ยกระดกปลายเท้าทั้งสองข้างกระดกขึ้นกระดกลงค่ะใช่กระดกขึ้นกระดกลง นะคะ จะวิ่งไปเร็วนะคะเป็นการใช้ vibration ใช้การสั่นสะเทือนช่วยเพราะว่าพอคนไข้ขยับเนี่ย ขยับเลือดมันจะวิ่งไปเร็วค่ะเป็นเทคนิคนะคะหมอกับคนไข้ต้องช่วยกันนะคะ ลง35วิแล้วที่นี่ก็ส่งขึ้นบนนะคะ สองเส้นบนเนี่ย ก็จะผ่านไปแนว ซี่โครงนะคะ
อืม โอ้โห
ไปซี่โครงกันเนาะ จุดนี้อย่างที่บอกค่ะสำคัญมากมันจะแตกออกเป็น4เส้น เราจะออกไปสิ้นสุดที่แขนทั้งสองข้างนะคะ
โอเค
คือต้องการนวดเหมือนกับนั่งสมาธินะคะหมอก็มีสมาธิ เป็นการเคลื่อนพลังออกไปช้าๆคนไข้ก็ต้องมีสมาธิด้วยนะคะ คือเปิดใจรับเนาะเปิดใจรับพลังงานนะคะ พอจะปล่อยแล้วก็เขย่าไปนิดนึงนิดนึงนะคะ ที่นี่มาสองเส้นล่างนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นการนวดหรือการนวดร่างกายหรือการนวดท้องนะคะ เริ่มต้นจากด้านซ้ายก่อนเนาะอันนี้จะเป็นเส้นข้างล่างนะคะ สุขุมังสิกินีทวารหนักทวารเบานะคะจากสะดือลงมาประมาณ2 นิ้ว มันจะอยู่คู่กันนะคะ มันจะอยู่เนี่ยชิดๆกันเลยห่างกันนิดนึงนะคะ ที่นี่เรากด2เส้นพร้อมกันเลยนะคะ คือเรานิ้วเราเนี่ยวัดกับคนไข้แล้วเนาะ2 นิ้วของนิ้วคนไข้ยาวกว่าเรานิดนึงเราก็ วัด แล้วก็กดเผื่อมานิดนึง คือร่างกายสำคัญกันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเอา มาตรฐานของตัวคนไข้เองนะคะมาวัดกดลงไปตรงๆนะคะ ค่อยๆเคลื่อนพลังไปช้าๆนะคะ แล้วก็ส่งลงข้างล่างค่ะ ข้างล่างนะคะ
ลงตูดเลย
ลงทวารหนักนะคะลงตูดด้วย <laughs> อันนี้ขับถ่ายและสืบพันธุ์นะคะ คือจุดตรงนี้นะคะจะบำบัดอาการ เวลาที่แบบฉี่เล็ก ฉี่ไม่สุดฉี่ปวดฉี่เสียวกั้นฉี่ไม่อยู่อย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีเทคนิค การปฏิบัติอีกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้เนาะ เน้นย้ำนะคะว่าเรียนรู้เพราะบางทีแค่มาดูYouTube ดูอะไรแล้วเอาไปปฏิบัติเนี่ย มันอันตรายนะคะ ร่างกายมนุษย์ไม่ใช่ของเด่นเนาะ เป็นหมออย่าเก่งกว่าโลกนะคะ